สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง หุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันและก็เกาหลีค่ะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ วันที่ 10 ว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับหุ้นนะ หุ้นเช้า ไทยเช้านะคะ เปิด 4441 พี่น้องให้ 3 ไปนะคะ รอบเช้า หลุดนะ สำหรับไทยเที่ยง 2118 อันนี้ก็หลุดไปพี่น้องให้ 3 ไทยบ่าย เปิดบ่าย 8885 อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ไทยเย็น 1512 อันนี้ก็หลุดนะ ไม่มาเลย 3 พี่น้องไม่มาเลยสักรอบนะคะสำหรับหุ้นไทย ทีนี้นิเคอินิเช้า 36987 36987 พี่น้องให้เด่น 5 นะนิเคอิอันนี้ก็พลาดไปนะคะ สำหรับ บ่าย 52 นี่เข้า 52 นะคะ นะใครที่เจาะหรือว่าใครที่รูดนะคะ ก็ 5 สำหรับจีนเช้า 85724 จีนพี่น้องให้ 6 นะคะ อันนี้ก็พลาดไป บ่าย 79784 อันนี้ก็พลาดไป สำหรับจีนนะคะ ไม่มา 6 ห้างเช้า 74817 ห้างพี่น้องให้ 4 นะคะ ให้ 4 นี่ แต่ว่าเจาะไม่ถึงนะคะ เจาะถึงแค่ 47 สำหรับบ่าย 56699 อันนี้พลาดไปรอบบ่าย ไต้หวัน 56139 พี่น้องให้ 3 เข้า 3 นะคะสำหรับไต้หวัน เกาหลี 92996 พี่น้องให้ 2 นะ ใครที่รูดอันนี้ก็ให้ไม่ถึง 29 นะคะ นี่ ก็สำหรับหุ้นเมื่อวานก็เข้านิเคอิ ฮั่งเส็งไต้หวันแล้วก็ เกาหลีนะคะ หุ้นไทยไม่เข้าเลยนะพลาดก็คือไทยกับจีนนะคะสำหรับเมื่อวานนะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อเนาะของวันอังคารที่ 11 พฤษภาคมนะคะ สำหรับวันอังคารพี่น้องให้แบบนี้นะคะ ให้ล่าไปเลยค่ะ ล่าทั้งทุกหุ้นเลยหุ้นไทยนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันเกาหลีนะคะ ก็คือ 8 แล้วก็ 2 นะ พี่น้องให้แบบนี้นะคะ น่าจะ ปังกว่านะ ลองดูนะ เพราะว่า บางทีก็ให้สลับกันไปนะคะ แยกส่วนมากนะ หุ้น 5 ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 นะ หุ้น 5 6 6 หุ้นเนี่ย เขาจะมาในทิศทางเดียวกันค่ะ มาหลักเดียวกันหมดเลย ฉะนั้นเวลาพี่น้องให้แยกไป ไทยให้ 5 จีนให้ 6 สรุปแล้วมันก็ สลับกันค่ะ สลับกันแล้วก็มาหลักเดียวกันหมดเลยนะ ทีนี้สมาชิกก็อย่างรูดอย่างไทยพี่น้องให้3เนี่ย ก็จะรูด3แต่มันมาของจีนอย่างเงี้ย5อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นพี่น้องเลยนั่งทำการบ้านแล้วมองว่า ทำแบบนี้น่าจะ ปังกว่านะคะ ลองดูนะสำหรับล่าเลยนะคะ8กับ2ค่ะ ส่วนตัวเจาะพี่น้องจับให้ 80 84 85 86 20 23 24 25 นะคะ พี่น้องอาจจะเจาะพลาดนะ พี่น้องอาจจะเจาะพลาดแต่ว่า ถ้ามาก็น่าจะมาใน6หุ้นนี้น่าจะมาแต่ การพลาดคือรูดเลยค่ะ8กับ2 8กับ2รูดเลย ล่าเลยค่ะ ส่วนกันคือกัน9นะคะ 90 97 98 นะ กันหลัก9นะคะ แต่ว่าที่เด่นเลย คือ8กับ2นะคะ รูด2หลักนี้เลยนะสำหรับหุ้นวันอังคารที่ 11 พฤษภาคมนะ เราก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะเพราะพี่น้องดูแล้ว ดูย้อนหลังเลยนะ พี่น้องดูย้อนหลังเลยการที่ คือทุกหุ้นเขาจะมาหลักเดียวกันหมดเลยค่ะ มาหลักเดียวกันหมดเลย ฉะนั้นให้แบบนี้ดีกว่าล่าเลยค่ะ ล่าตามนี้เลยนะ ส่วนผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางก่อนนำไปใช้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้สติในการดูใช้สติในการเล่นนะคะ ตัดสินใจก่อนเนาะลองปรับใช้ดูนะคะ และก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันให้กำลังใจกันคอมเมนต์กันทุกๆคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ